โอเค ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดแพ็ค10 win ฟูแชมป์ สู้ใครไม่ได้ นะครับ ก็จะมี เป็น Player Pick Champion GOTS สีแดงไอการ์ดสีแดงนะครับ1ใบเป็น Player Pick แล้วก็จะมี Ultimate Pack แล้วก็85บวก Go 1แลโก Pack Player แล้วก็ Pack และ Pack Player แล้วก็ได้ XP 1000 แล้วก็ได้ 2,000 20,500 คอย ครับ มา โอ้ย ไม่ขออะไรขอแค่ ตัวใช้งาน โอเค หนึ่ง สอง สาม ขอตัวใช้งานพอ เชี่ย เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง อาทิตย์นี้ได้ตัวได้ใช้ครับ เอาเรื่อง อย่าเลือกผิดนะ โอเค เลวัน เยสเค เอาเรื่อง เดี๋ยวไปย่อย ไอ้สองตัวบราซิลนี่ก่อน คือ ผมอะ ไม่เคยเล่นแชมป์ได้ถึง10 win แบบว่า แบบ เข้ามาก็แพ้คนอื่นเขาอะ แล้วอาทิตย์นี้เข้ามาก็คือแบบว่าโอเคได้เรวาน ถือว่า ไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่ครับไม่แย่ ดีเลยแหละไม่ใช่ไม่แย่ดีเลยแหละ เดี๋ยวไปย่อยตัวกันก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง 84สองใบไปย่อยอะไรได้บ้าง แลก85ดีกว่า โอเคมาเอา84ไปย่อยกัน คือเราไม่มีตัวอะไรต้องทำแล้วเราก็ไม่เสียดาย อะไรอยู่แล้วโอ้ย เราอีกแค่84ไม่พอ ทำไมเราถึงเลือก83ใช่ไหมเพราะว่า คือเรามีแพ็ค83บวกอะหลายใบอะไรเงี้ย ผมคิดว่าถ้าผมเปิดอะมันน่าจะได้พวก83เนี่ยเยอะ โอเคก็ มาครับไปย่อยแปลงมาแล้ว โอ๊ย จอยจะพังเฮ้ย เฮ้ย โอเคครับก็ไปย่อยแพ็คมาแล้ว คือจริงๆผมอยากเปิดมาเลยแต่ว่าจะลองเปิดแค่ของรางวัลไปก่อนแล้วกัน เป็น10 win คือผมคิดว่า10 win เนี่ยมัน เรียกว่าอะไร โอกาสที่ทุกคนจะเล่นได้ถึง10 win มันง่ายกว่าการที่ ทุกคนที่แบบหลายๆคนจะเล่นได้ใน โอเคผมก็ไปย่อยแพ็คมาแล้ว เราจะเปิดกันหมดนี่เลยดีไหม ผมเมื่อกี้ผมเปิด85ไปแล้วอะ โอเคเรามาเปิดไล่กันก่อนดีกว่า ผมเปิด85ทิ้งไปแล้ว โอเค แล้วข้ามเลยนะมันดูแบบไม่มีอะไร แพ็คโง่ๆเนี่ย โอเค อันนี้เป็นแพ็ค ที่เราเล่นครบ3แมตช์ ในแต่ละวัน มาดูกัน ข้ามเลย ถ้าเกิด stat มันไม่ถึง82หรือ83ผมก็จะย่อยเลยเพราะว่าผมขี้เกียจเอาไป loop แหละเพราะว่ามันถ้าเกิดมันได้เกินมาใบเดียวเงี้ยซ้ำใบเดียวเงี้ย มันเสียเวลา ผมขี้เกียจ ก็อันนี้ข้ามไปก่อนเลย พอไฮไลท์เราอยู่ที่ แกเบี้ยวอีกแล้วเหรอ มันชอบซ้ำตัวที่แบบว่า <laughs> คือ84ผมก็มีไม่กี่ใบแต่มันชอบซ้ำอะไรแบบเนี้ยโคตรเซ็งอ่ะ โอเค โอเคผมก็ไปย่อยมาแล้ว ผมไปย่อย86คูณ2มาเอาตัวเมื่อกี้ไปย่อยมา มาลุยกันต่อ คือจริงๆวันพรุ่งนี้มันจะเป็นลีกรวมแล้วใช่ไหมแต่ว่า อย่ารอช้าครับอย่ารอช้า เราไม่ใช่สายรอพร่ำเพรื่อ มาเล่น ไปกันต่อที่ 75 คูณ 5 คูณ 2 อย่างเดียวเลย เออมัน CM มุลเลอร์ปะ มุลเลอร์อะ <laughs> มุลเลอร์ใช่ CM ปะมั่วปะเอ้ยไม่น่าใช่เอ้ยหรือเปล่าวะมุลเลอร์ก็ CM เนี่ยหรือ CF ปะใช่มัน โอเค ไม่แย่ไม่แย่ rate เตถือว่าไม่แย่75บวก75บวก ไปที่แพ็ค82คูณ3 83คูณ2ผู้ผิด ฝรั่งเศสขอกองหน้า โอ้ จอยมันจะพังนะครับโทษทีทุกคน คือฝรั่งเศสกองหน้ามันต้องบุนเดมบัปเป้ใช่ไหมแต่ว่า แม่งชอบออกไอ้คาอะไรคาโตโตะไม่ก็ไอ้เหี้ยคูควาเมนี่อ่ะใช่ป่ะมันชื่อเหี้ยอะไร แม่งมาอย่างบ่อยเลย เอ โรเบอร์สันปะเนี่ยใคร ผู้หญิงเหรอ ใช่ไหม ไม่รู้จักอ่ะ ไม่รู้จัก ช่างมัน ครับ คือจริงๆ <coughs> ผมอยากดองไว้เปิดพรุ่งนี้นะแต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ใครจะรอก็รอไป ผู้หญิงอะ ใช่ไหมเอ้ยแจ๋ว คิมมิดมาว่ะ อะไรอะไร ซ้ำปะเนี่ย ผมอ๋อไม่ซ้ำโอเค อันนี้แพ็คอะไรลืมดูลืม โอเคถือว่าไม่แย่86อ๋อ ไม่แย่ไม่แย่ได้อยู่ ต่อไปเป็น อ่ะ rare player ก่อนแล้วกัน ลุย ขอการ์ดสี สีไม่มาเลยตั้งแต่เปิดมาเนี่ย โรม่าสมอลลิงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อังกฤษใช่ป่ะโอเค แมนชินี่ใช่ไหม อ่านไม่ออกแล้ว โอเค อันไหนซ้ำอ่ะซ้ำ83เนี่ยผมจะเก็บไว้ ถ้าเกิดต่ำกว่า82 83เนี่ยย่อยเลย ต่อไปจะเป็นแพ็ค Ultimate อันนี้ <coughs> ต่อไปเป็นแพ็คUltimate Pack 30แลได้จาก ฟุตแชมป์ ลุย ขอสีขอสี ก็เป็นซะอย่างเนี้ย โคเบล มา2ตัวแจ๋วใคร แบร์นาโด โอเค ไม่แย่ไม่แย่ เหมือนโคเบลจะซ้ำ อะไรเก็บไม่ได้ มา ที่เหลือนี้จะเป็นแพ็คไฮไลท์ของเราแหละ แพ็คไฮไลท์ไฮไลท์ ไปที่ 81 คูณ 11ก่อนเลย ลุย ขอสีอย่างเดียว ขอคลาสสิก โอ้ กูจะรั่ว มันเลยกูเนี่ย ใครวะ นึกชื่อไม่ออก บราน ตกจัด โอ้โห 3-4 ตัว โอเค 81 ต่อไป2จะไม่เก็บนะ ผมเกลียดละ แต่ผมแนะนำว่าคนอื่นถ้าเกิดว่าไม่ขี้เกียจมันเยอะขนาดนั้นก็เอาไปลูปแพ็คที่มันมีอยู่ในนี้ก็ได้นะครับทุกคน โอเค 83 คูณ 10 ก่อนแล้วกัน ลุย ขอการ์ดสี จะหลุดจะรั่วก็ตัวกู อาโนปะเนี่ย ผู้หญิง ใช่ไหม 87 บอล บอล มากับใคร ลูก้าโมดิก โมดิกะ ลูก้าโมดิกะ อะไรวะ อะไร3โอเค อาเชอร์บี้กับอีเล็กเซน เดี๋ยวผมขอไปย่อยก่อน โอเค โอเค ผมก็ไปย่อยมาแล้ว เรามาเป็นแพ็คผมว่าเปิด 83คูณ4อีกใบหนึงแล้วกัน ดูดิ สีไม่มาเลยอ่ะ โมดิกซ้ำปะเนี่ย โอ้อย่างเฮี้ยเลย โมดิกซ้ำ ทุกคน แล้วมาตัวเดียวด้วย โอ้โห อย่างเซ็ง อย่างเซ็ง เดี๋ยวไปย่อยกันครับทุกคน โอเค ผมก็ไปย่อยโมดิกกับ ฮาแลมาแล้ว เป็น 86คูณ2ใบหนึ่ง ผมจะเปิด 83คูณ20 ต่อนะครับ โอเค ไม่ขออะไรมาก ขอแค่เป็นสี ใช้งานได้พอ ขอปีกซ้ายอ่ะ ใครก็ได้ โอ้ยโมดิกปะเนี่ย โอ้กูจะรั่วข้ามเลย ไม่ดู จะรั่ว83โมดิกฮาแลคิเตนเซนปานิญญา ย้ายต่อครับ โอเคครับผมก็พี่ย่อยมาแล้ว ก็จะมาเปิดไฮไลท์สุดท้ายของเราก็คือ84คูณ10แล โกเพลเยอร์พิกเอ้ยเพลเยอร์แพ็ค ขอบสี เทียบซีซั่นใช้งานพอ คาชาอุยปะคาชาอุยอะ โอเค ฝรั่งเศส ใครอะ ออเบนเซม่ากาทอง โอเคมาลุ้นใบหลังกัน มาลุ้นใบหลังกัน ใครอะเอ้ยจอฟิลิป ซาด ไอเชี่ย แบบนี้ถือว่า รู้เรื่อง ไอ้สัส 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 เอาเรื่องว่ะ ขอปีกก็ได้ปีกเลย โอเคอย่างงี้โอเค อารมณ์ดี โอเค โอเคครับ มา 3แพ็คสุดท้าย ผมเอาตัวที่เปิดได้เมื่อกี้ไปย่อยมา ก็ได้มา 86 คูณ 2 3ใบ เปิดแบบชิวๆแล้วรอบเนี้ย ได้มาหมดแล้ว ตัวที่อยากได้ สเปน ปีกซ้าย วิลเลียมปะ โอเค นิโก้ วิลเลียม กับใครอะ มาติน พิเลโต้เหรอ พิเลโต้ โอเค ไม่แย่ ไม่แย่ ตัวนี้มันเก่งอยู่นะ ใช่ไหม ผมโดนแม่งยิงหลายลูกแล้วเนี่ย เป็นกดหัวแชมป์มาเมื่อกี้ โอเค ไม่แย่ ไม่แย่ มา 86 คูณ 2 ใบที่2 ขอแค่สีออกมาก็พอละ โอ้โห เดี๋ยวบอกแล้วได้เลวานอ่ะ เดี๋ยวอ๋อ ไม่ใช่ อีพีจอปะ เออ อีพีจอ มากับใคร ผู้ใดเนาะ พาราเดส เอ้ย ขอเป็นการตำได้ไหมอะ สองตัวเนี้ย หยอกหยอก อีพีจอซ้ำเหรอ โอเค ผมไปย่อย อีพีจอก่อน โอเคมาผมไปย่อยมาแล้ว นี้เป็น 86 คูณ 2ใบสุดท้ายแล้ว ขอลาไปด้วย การ์ดสวยๆของใครดี อ๋อ คารัสวาคือว่าสวาควาเนียมาเนี่ย ว่าละ โอเค ไม่แย่ไม่แย่ นะครับผลประกอบการวันนี้ก็ถือว่าไม่แย่ได้เลวาน กับ ใครอะ จอร์ฟิลิปมา เชีย ไม่แย่นะ ไม่แย่แล้วก็ดีคิดว่าดีเลยแหละไม่ใช่ไม่แย่ มาดูกัน นี่เลวาน ลงแทนไอ้นี่เลยลืมชื่อ อ่านไม่ออก กับจอฟิลิป นี่ นะครับก็วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ